بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم يا حي يا قيوم رب زدني علما نافعا في الدنيا والآخرة اهدنا الصراط المستقيم آمين يا رب العالمين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องของฉันพี่น้องที่รักอัลลอฮ์รักกุรอานของฉันเพราะอัลลอฮ์นั้นลงคำสั่งมาพร้อมกับอัลกุรอานนั้นก็คือคำสั่งคำว่าตะดับบรอายาตการตะดับบรก็คือการมาคิดมาใคร่ครวญตามอายาตของอัลลอฮ์แต่เอ๊ะเราจะใคร่ครวญตามอายาตได้อย่างไรเราไม่เข้าใจภาษาอาหรับนี่นะไม่เป็นไรวันนี้เราจะใช้แอปอันมหัศจรรย์ Word by Word นี้มาเข้าใจภาษาอาหรับได้อย่างง่ายๆจากคำทีละคำของอัลลอฮ์ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวมาชาอัลลอฮ์ทีนี้และเพราะอัลกุรอานทั้งเล่มนั้นมาจากคำแต่ละคำของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นคำของอัลลอฮ์แต่ละคำนี้แหละจะนำทางเราสู่ความรู้ที่อัลลอฮ์อยากจะบอกเรานั่นเองลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และเราก็อยากจะชวนพี่น้องมาเดินทางกับความมหัศจรรย์จากการตะดับบรคำของอัลลอฮ์ในเรื่องราวของความลับแห่งการสร้างของอัลลอฮ์ความลับของมลาอิกะฮ์ญินและมนุษย์นั้นคืออะไรเราจะให้ชื่อตอนในตอนนี้ว่ากำจัดความชั่วนั่นเองมาชาอัลลอฮ์และก่อนอื่นที่เราจะในระหว่างการเดินทางของเรานั้นนอกจากเราจะได้รู้ความลับของสิ่งถูกสร้างแต่ละอย่างแล้วนั้นเรายังจะได้เห็นความแตกต่างของสิ่งถูกสร้างแต่ละอย่างและก็ความพิเศษของมนุษย์อะไรนะที่ทำให้ทั้งมลาอิกะฮ์และญินต้องมาก้มกราบให้กับอาดัมนั่นเองและในการเดินทางของเรานั้นเราอยู่ในในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะที่สามสิบถึงสี่สิบนั่นเองในหัวข้อของตอนนี้ก็คือความรู้และไม่รู้นั้นเป็นเรื่องราวของความรู้และไม่รู้ของมลาอิกะฮ์นั่นเองที่เรากำลังตามหาอยู่อะไรที่มลาอิกะฮ์รู้และไม่รู้อะไรที่ยินรู้และไม่รู้นั่นเองมาชาอัลลอฮ์และก่อนอื่นก่อนที่เราจะเดินทางของเรากันต่อนั้นเราจะเราจะให้พี่น้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่านอกจากเรื่องราวของที่เราทำวิดีโอนี้นอกจากการที่เราจะให้ความรู้แล้วเรายังจะให้พี่น้องได้เห็นถึงวิธีการในการตะดับบรของเราในวิธีการที่ได้มาซึ่งความรู้ของเราจากคำแต่ละคำของอัลลอฮ์นั่นเองในการตะดับบรจากคำของอัลลอฮ์นั้นมันมีอยู่หลากหลายมิติด้วยกันนั่นก็คือในอายาตมิติข้างหน้าที่อัลลอฮ์อยากจะบอกเราแต่แต่ละมิแต่ละอายาตของอัลลอฮ์นั้นแท้ที่จริงแล้วอัลลอฮ์อยากจะบอกอะไรกับเรากันแน่เพราะว่าทุกๆอายาตนั้นแท้ที่จริงแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับเราทุกๆอายาตนั่นเองแล้วในการที่เราจะเข้าใจนั้นมันก็ยังมีอีกหลากหลายมิติที่เราสามารถที่จะเข้าใจได้จากสิ่งที่อัลลอฮ์อยากจะบอกเราจากคำของอัลลอฮ์ได้จากมิติแห่งการเปรียบเทียบมิติเรื่องราวจากรากศัพท์มิติภาพรวมซูเราะห์จากหัวข้อจากและมิติของความสัมพันธ์ระหว่างซูเราะห์มิติจากนามของอัลลอฮ์และก็มิติจากตัวเลขนั่นเองและเราก็ยังมาเดินทางของเรากันต่อ จากคำของอัลลอฮ์นั้นจากคำว่ากาฟิรูนนั้นคราวที่แล้วนั้นเราพาพี่น้องจากคำว่ากาฟิรูนนั้นไปดูในมิติจากเรื่องราวของรากศัพท์แต่มันยังไม่จบวันนี้เราจะมาต่อ เพราะว่าจากมิติจากคำว่ากาฟิรูนในอายะที่สามสิบสี่ของเรานั้น จากคำว่ากาฟิรูนที่แปลว่าไม่เชื่อตรงนี้นะในอายะที่สามสิบสี่ของเรานั้น ในมิติจากรากศัพท์นี้นี่คือรากศัพท์ทั้งหมดของกาฟิรูนนั้น นี้ในความหมายที่แตกต่างกันแต่ละอย่างนี้ ตรงนี้มันไม่ค่อยชัด นี้ เดี๋ยวนะ ในความหมายของความในความหมายที่แตกต่างกันจากคำว่ากาฟิรูนในรากศัพท์เหล่านี้นั้นเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวทีเดียวที่อัลลอฮ์อยากจะบอกเราความเข้าใจที่อัลลอฮ์อยากจะบอกเรานั่นเองแล้วถ้าเราอยากจะ รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้นั้นมันคืออะไรนั้นเราก็จะต้องเข้าใจในคำแต่ละอย่างนี้นี้ก่อนคราวที่แล้วนั้นเราพาพี่น้องไปเข้าใจจากคำว่าเพาะปลูกตรงนี้ไปแล้วว่าเอ๊ะกาฟิรูนมันเกี่ยวกับเพาะปลูกเพาะปลูกตรงนี้อย่างไรวันนี้เราจะพาพี่น้องไปดูความเข้าใจตรงกาฟิรูนตรงนี้มันเกี่ยวกับคำว่าเอาออกเอาออกตรงนี้อย่างไร เดี๋ยวนะ นี้จากคำว่ากาฟิรูนนั้นในรากศัพท์ของคำว่ากาฟิรูนนั้นยังมีความหมายอีกอันหนึ่งก็คือคำว่าเอาออกเอาออกตรงนี้นั้นมันเกี่ยวข้องกับกาฟิรูนอย่างไรเอาออกอะไรเราตามไปดูกันเลยและการที่เราจะเข้าใจ คำว่าเอาออกตรงนี้นั้น นี้ในคำว่าเอาออกตรงนี้ที่มาแปลว่า remove remove เอาออกตรงนี้มีอยู่สิบสี่ที่ด้วยกันในอัลกุรอานเราจะพาพี่น้องไปเข้าใจการที่เราจะเข้าใจคำว่า remove ตรงนี้เราก็ต้องไปดูเรื่องราวจาก แต่ละที่ในอัลกุรอานทั้งหมดแล้วก็คำนี้มีอยู่สิบสี่ที่ด้วยกันแต่เราจะพาพี่น้องไป ไปดูสองที่ตรงนี้กับก็คือซูเราะห์นะตรงนี้ซูเราะห์ที่สามอายะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามกับซูเราะห์ที่สี่สิบเจ็ดอายะที่สองนั่นเองเราตามไปดูกันเลยเอาออกเอาออกตรงนี้เอาออกอะไรกันแน่ พี่น้องจ๋าพี่น้องเปิดแอปอันมหัศจรรย์ไปพร้อมกับเราเลยนะทีนี้ถ้าเราอยู่กับแอปเนี่ยมันจะพาไปตรงนั้นให้กับเราได้อย่างง่ายดายนี้ เราจะทำให้พี่น้องดูก่อนตรงนี้นิดนึง เราอยู่ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์ใช่ไหมกาฟีรินของเราใช่ไหม เราก็ไปยังที่สิบสี่ที่ที่แปลว่าเอาออก remove remove เนี่ยสิบสี่ที่เราอยากรู้เราก็คลิกตรงตรงซูเราะห์ที่สามตรงนี้ไปเลย นี่ คำของอัลลอฮ์ตรงนี้ก็มันจะมาอยู่ให้กับเราตรงนี้ แล้วเราก็ นี่ แล้วก็เราก็คลิกสามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เลยนั่นเองมาชาอัลลอฮ์ทีนี้เราก็ได้แคปหน้าจอให้พี่น้องแล้วแต่เราไม่อยากให้พี่น้องดูตรงนี้เวลาเราตัดดับเบิลจากคำของอัลลอฮ์สายตาของเราต้องมาอยู่กับอัลกุรอานเราจะได้ จำหน้าตรงนั้นได้ว่าอ๋อมันอยู่ตรงซูเราะห์อาลีอิมรอนตรงนั้นตรงนี้อ่าเราจะได้จำได้เราจะได้คุ้นเคยและอัลกุรอานจะไม่เป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับเราอีกต่อไปเรามาดูกันเลยซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามความว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ร็อบบะนา อินนะนาซะมิอ์นามุนาดียัยยูนาดีลิลอีมานอันอามินูบิร็อบบิกุมฟะอามันนาร็อบบะนาฟัฆฟิรลานาซุนูบะนาวะกัฟฟิรอันนาซัยยิอาตินาวะตะวัฟฟะนามะอัลอับรอรอัลฮัมดุลิลลาห์ คำว่าว่าเอาออกของเราอยู่ตรงนี้พี่น้องจ๋าคำว่าเอาออกของเราว่ากัฟฟิรกัฟฟิรกัฟฟิรตรงนี้แปลว่าที่ที่แปลว่าเอาออกเอาออกอยู่ตรงนี้ เรามาดูกันเลยร็อบบานาร็อบบานาโอ้พระเจ้าผู้ดูแลเราอินนานาแท้จริงเรานั้นซามินาได้ยินได้ยินมูนาดีใหญ่คอเลอได้ยินผู้ที่เรียกเราคนหนึ่งยูยูนาดีเรียกเราเรียกไปไหนเรียกเราลิลอีมาเรียกเราให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อันอามินูและเราก็ได้ศรัทธาบิร็อบบิกุมและเราได้ศรัทธาต่อต่อพระเจ้าของเราฟะและต่อพระเจ้าของเราฟะอามันนาและเราก็ได้ศรัทธา แล้วก็ร็อบบานา รับแล้วพระเจ้าของเราฟักฟิรลานาเพราะเราศรัทธาได้โปรดอภัยบาปให้กับเราอาบาป อภัยได้โปรดอภัยฟักฟิรอภัย ลานาสำหรับเราซูนูบานาซูนูบานาก็คืออภัยบาปของเราและได้โปรดเอาออกอ่าตรงนี้เอาออกของเราอยู่นี่ และได้โปรดเอาออกจากอันนาเอาออกจากเราอะไรเอาออกอะไรเอาออกไซยีอาตินาการงานอันชั่วร้ายได้โปรดเอาออกซึ่งการงานอันชั่วร้าย จากเราวะตะวัฟฟนาและได้ทำให้เราได้ตายได้โปรดให้ทำให้เราตายมาอามาอาพร้อมกับอับรอดพร้อมกับคนดีของพระองค์คนดีของพระองค์อับรอดคนดีนี่ก็คือไรไรก็คือผู้ที่อยู่ในหนทางที่เที่ยงตรงของอัลลอฮ์นั่นเอง นี่อายะนี้ หมายความว่าแบบนี้เราได้ขอนั้นเป็นคำรบขึ้นต้นด้วยคำว่าร็อบบานาพี่น้องเข้าใจได้เลยว่าคือการขอดุอานั่นเอง ร็อบบานาเราก็ได้ขอดุอากับอัลลอฮ์ว่ายารอบบี พวกเรานั้น ยาอัลลอฮ์ พวกเรานั้นได้ยินแล้วมีคนคนหนึ่งมาเรียกเราให้ศรัทธากับอัลลอฮ์นั่นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั่นเอง และเราก็ศรัทธาได้โปรดอภัยบาปของเราและได้โปรดเอาออกจากเราซึ่งการงานที่ชั่วร้ายนี่การงานที่ชั่วร้ายและให้เราได้ตายไปพร้อมกับคนดีของอัลลอฮ์อย่าให้เราได้ตายไปพร้อมกับคนชั่วๆของพระองค์เลยอ่านี่ ไปอยู่ได้ตายและอยู่กับคนดีของพระองค์นั่นเอง อันนี้เป็นการขอดูอานะ ตรงนี้เป็นการขอดูอาให้สองอย่างด้วยกัน เมื่อเราดูอายะตรงนี้เอาลอฮ์เอาลอฮ์แยกสองประเด็นออกจากกันอย่างชัดเจนนั่นก็คือได้โปรดอภัยบาปของเราอภัยบาปนี้บาปของเราแล้วก็ได้โปรดเอาออกซึ่งการงานแห่งความชั่วร้าย การงานการงานที่ชั่วร้ายทุกๆการงานมาจากหัวใจทุกการงานเริ่มต้นมาจากหัวใจ การงานที่ชั่วร้ายมาจากหัวใจที่ชั่วร้าย เพราะฉะนั้นหัวใจที่ชั่วร้ายหมายถึงหัวใจที่มีโรค หัวใจที่มีโรค หัวใจที่ชั่วร้ายมาจากหัวใจที่มีโรค หัวใจที่ไม่สบาย หัวใจที่ไม่สมบูรณ์ก็คือหัวใจที่ไม่สบายนั่นเอง เพราะฉะนั้นการงานที่ชั่วร้ายมาจากหัวใจที่มีโรค เมื่อหัวใจที่มีโรคหัวใจชั่วก็เลยทำการงานที่ชั่ว เมื่อทำการงานที่ชั่วก็ทำให้เกิดกลายเป็นบาปที่เราจะต้องแบกไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นณตรงนี้เราขอดุอาให้อัลลอฮ์นั้นได้กำจัดซึ่งซึ่งเข้าไปถึงต้นตอของความชั่วร้ายนั่นก็คือสิ่งที่ชั่วร้ายที่อยู่ในหัวใจนั่นเอง นั่นก็คือเชื้อโรคที่อยู่ในหัวใจ เชื้อโรคที่ทำให้หัวใจของเราไม่สมบูรณ์นั่นเอง กำจัดซึ่งเชื้อโรค ทีนี้เรามาดูอีกที่หนึ่งสิ อ่า ตะกี้ที่เราบอกว่าในคำว่าเอาออกเอาออกตรงนี้มีอยู่สิบสี่ที่นะ เราจะพาไปดูสองที่ด้วยกัน นั่นก็คืออายะตรงนี้ที่ผ่านตะกี้กับอีกที่หนึ่งนั่นก็คือซูเราะห์ที่สี่สิบเจ็ดอายะที่สองนั่นก็คือซูเราะห์ มูฮัมมัดนั่นเอง ในซูเราะห์มูฮัมมัดพี่น้องเปิดแอปไปพร้อมกับแอปข้างๆเราไปเลยนะ เราจะได้เห็นทุกๆแต่ละคำอย่างชัดเจนแบบนี้ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้คืออีกที่หนึ่งนั่นก็คือซูเราะห์ที่สี่สิบเจ็ดอายะที่สองนั่นเอง ใจความว่า อันนี้เราไม่อ่านให้ฟังแล้วนะ วัลลซีนะอามานู และบรรดาผู้ที่ศรัทธา อามานู และผู้ที่ศรัทธา วะอามิลู และกระทำ ทำ อามิลู อามาน ทำ ทำอะไร ซอลิฮาต ทำการงานที่ซอลิฮาต การงานที่ซอลิฮาต ตรงนี้เขาแปลให้เราว่า righteous ก็คือการงานที่ถูกต้องตรงตามที่อัลลอฮ์พอใจนั่นเอง วะอามีนู และอามีนู แล้วก็ศรัทธา บีมา ในสิ่งที่นุซซิลา ที่อัลลอฮ์ได้ส่งลงมา อาลา ยัง มุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในสิ่งที่อัลลอฮ์ส่งลงมายังมุฮัมมัดนั้น วะฮุวะฮักกุ ว่ามันคือความจริง นั้น รอบจากรอบบิฮิมนี่คำว่าเอาออกออกของเราอยู่นี่ กัฟฟารอ อัลลอฮ์ก็จะเอาออกจากเขาซึ่งไซยีอาตซึ่งความชั่วของเขาว่าอัสลาฮาและปรับปรุงบ้าละหมสภาพของเขานั่นเองณตรงนี้นั่นก็คือว่าอัลลอฮ์บอกว่า และผู้ที่ ศรัทธาแล้วก็เชื่อในอัลลอฮ์นั้นศรัทธาแล้วต้องมีความเชื่อก่อนเชื่อและศรัทธาแล้วก็ทำอ่ะถ้าศรัทธาอย่างเดียวไม่ทำก็อัลลอฮ์ก็ไม่ไม่ไม่พอใจอีกเช่นการต้องศรัทธาแล้วกระทำเพื่อที่จะได้อภิสูจน์ถึงความศรัทธานั่นเองเมื่อศรัทธาและทำการงานที่อัลลอฮ์พอใจแล้ว แล้วก็การงานและการในการศรัทธาในการทำการงานนั้นมีเงื่อนไขอยู่ว่า ในการกระทำการงานนั้นมีเงื่อนไขก็คือว่าจะต้องศรัทธาว่าไอสิ่งที่เราทำตามนั้นทำตามในสิ่งที่นบีมุฮัมมัดนำมาว่าเป็นความจริงจากอัลลอฮ์ศรัทธาว่าที่เราทำนั้นไม่ได้มาจากมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะแต่มาจากเป็นความจริงที่อัลลอฮ์ส่งมาให้ท่านนบีมาบอกเรานั่นเองศรัทธาว่าคือความจริงจากอัลลอฮ์ มีเงื่อนไขเช่นนี้เท่านั้นที่อัลลอฮ์ก็บอกว่าอัลลอฮ์ก็จะกำจัดความชั่วของเราแล้วไม่ใช่แค่นั้นยังจะปรับปรุงเราให้พัฒนาขึ้นให้ดีขึ้นนั่นเอง ตรงนี้นั้นอ๋อเมื่อเราดูตรงนี้แล้วกำจัดซึ่งความชั่ว นอกจากกำจัดและปรับปรุงเรานั่นเองตรงนี้นั้นหมายความว่า อัลลอฮ์บอกว่ากำจัดความชั่วนั่นก็คือว่าแสดงว่าสิ่งที่นบีนำมาอนบีเอาอะไรมาหรือสิ่งที่นบีนำมานั่นก็คืออัลกุรอานจากอัลลอฮ์ ผู้ใดกระทำการงานใดๆก็ตามที่เชื่อว่าเราทำตามสิ่งที่นบีนำมาว่าเป็นความจริงจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะกำจัดความชั่วของเราแล้วก็ปรับปรุงตัวเรานั่นเองเพราะและสิ่งที่อัลลอฮ์นบีนำมาก็คืออัลกุรอานนั่นเองนั่นหมายความว่าอัลกุรอานทั้งหมดคำสั่งใช้ทั้งหมดในอัลกุรอานเรื่องราวทั้งหมดในอัลกุรอานนั้นลงมาเพื่อที่จะกำจัดความชั่วของเราแล้วแล้วก็นอกจากกำจัดความชั่วของเราแล้วมันจะมาลบล้างบาปของเราที่ทำผิดไปและนอกจากนั้นแล้วยังจะมาปรับปรุงเราพัฒนาเราให้เป็นคนที่ดีขึ้นนั่นเองกำจัดความชั่วเอ๊ะแล้วเรามีความชั่วอย่างไรหรือเปรียบเสมือนดังนี้เป็นต้น เรานั้นเปรียบเสมือนก้อนดินขมุกขมัวดำมืดมิดสกปรกสกปรกหนึ่งก้อนแล้ว ความชั่วตรงนี้แหละกุรอานก็จะมาชำระล้างความชั่วของเราตรงนี้ความชั่วชั่วทั้งหลายขี้ขี้ทั้งหลายขี้เกียจขี้อิจฉาขี้ขี้คลานขี้ขี้อะไรขี้อะไรทั้งหลายแหละที่มันไม่ดีกำจัดความชั่วของเราตรงนี้ออกไปแล้วก็มาลบล้างบาปแล้วก็ทุกกำหนดการสิ่งที่มาเกิดขึ้นกับเราบททดสอบทุกสิ่งอย่างนั้นมานอกจากทำทำสะอาดเราแล้วมาเพื่อทำให้ดินก้อนนี้ค่อยชำระล้างแล้วก็ทำให้ดินมาตกแต่งทำให้ดินค่อยๆปรับปรุงให้ดินนั้นค่อยๆแข็งแกร่งแข็งแกร่ง ค่อยๆเสมือนกับดินหนึ่งก้อนที่เอาเราค่อยๆขัดเกลาขัดเกลาให้เราแข็งแกร่งสวยงามกลายเป็นเพชรที่สวยงามแข็งแกร่งเช่นนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อที่จะให้เราสะอาดเหมาะสมในการที่จะไปอยู่ในที่ที่ที่สะอาดณสวรรค์ของพระองค์ แล้วก็ควรค่าแก่การที่ทั้งมาลาอิกะฮ์และญินจะต้องก้มกราบนั่นเอง นั่นก็คือจะต้อง พัฒนาให้เป็นคนที่ดีขึ้นดีขึ้น ให้ให้สมกับที่จะได้เป็นชาวสวรรค์ที่ทุกคนจะต้องก้มกราบนั่นเอง แล้วแต่เอ๊ะ แล้วความสกปรกและความสมบูรณ์ของหัวใจมันคืออะไร ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของหัวใจตรงนี้ ความสะอาดของหัวใจตรงนี้มันคืออะไร สิ่งที่สกปรกที่สุด สิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ชอบที่สุดนั่นก็คือความชีริกนั่นเอง ชีริกนั่นก็คือการที่ทำให้ตัวเราอารมณ์ฝ่ายต่ำของเรา หรือสิ่งหรือใครใคร การทำให้ตัวเรา ตัวเราก็คืออารมณ์ฝ่ายต่ำและใครใครหรือสิ่งใดอะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ มันยิ่งใหญ่เหนืออัลลอฮ์ มันอยู่เหนืออัลลอฮ์ เหนือคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นี่แหละคือการชีริก เพราะความสะอาดที่สุดของหัวใจก็คือ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮ์ดะฮู ลาชะรีกะละ ละฮุลมุลวะละฮุลฮัมวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีร ความสะอาดที่สุดของหัวใจ หัวใจที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือหัวใจที่ให้อัลลอฮ์เป็นที่หนึ่งในหัวใจ ไม่มีการชีริกกับคู่เคียงกับอัลลอฮ์ใดๆทั้งสิ้น นี่คือ สิ่งที่อัลลอฮ์เรียกว่าหัวใจที่สมบูรณ์ หัวใจที่สมบูรณ์เช่นนี้เมื่อไปยังณอัลลอฮ์ ณอัลลอฮ์เป็นหัวใจที่สมบูรณ์เช่นนี้ที่ไม่ให้สิ่งใดตัวเราหรือใครๆหรือสิ่งใดๆในโลกใบนี้อยู่เหนืออัลลอฮ์เช่นนี้ให้อัลลอฮ์เป็นที่หนึ่งนั้น เท่านี้แหละจึงจะเป็นหัวใจที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะฉะนั้นความชั่วที่มันทำให้หัวใจไม่สมบูรณ์นั้นก็คือมาทำลายความสมบูรณ์ตรงนี้นั่นเอง และอัลลอฮ์ก็มากำจัดตรงนี้นั่นเอง มาชาอัลลอฮ์ แล้วแล้วก็ <coughs> แล้วกุรอานนั้นก็มากำจัดความชั่วตรงนี้เห็นได้ชัดมาสิ่งที่นบีนำมานั้นคือกุรอานนั้นมาทำให้ เมื่อตอนสมัยนบีนั้นนบีได้นำเอาอัลกุรอานมากำจัด สถานที่ที่สกปรกที่สุดมืดมิดที่สุดคนแหล่งรวมความชั่วที่สุดนั่นก็คืออาระเบียอัน กุรอานก็ได้พิสูจน์มาแล้วเมื่อทำให้สิ่งที่มืดมิดที่สุดความชั่วที่สุดณตรงนั้นตลอดหน้าประวัติศาสตร์นั้นกลายเป็นคนที่มีอารยธรรมที่สุดทางด้านความรู้และอารยธรรมทางด้านศีลธรรมจนกลายมาเป็นแบบอย่างตลอดหน้าประวัติศาสตร์เป็นแบบอย่างและเป็น และเป็นเอ่อเป็น เป็นโมเดลให้กับเราให้กับเรานั่นก็คือซอฮาบะห์ของอัลลอฮ์ที่ทำตามอัลกุรอานนั้นกลายเป็นโมเดลให้กับเราในทุกๆด้านนั่นเองนี่คือ สิ่งที่อัลลอฮ์ส่งลงมาให้กับท่านนบีนั้นมากำจัดความชั่วแล้วก็ลบล้างบาปแล้วก็ปรับปรุงมนุษย์ให้กลายเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดเช่นนี้นั่นเองมาชาอัลลอฮ์ และเพราะฉะนั้นเมื่อเราดูแล้วในในผู้ที่อัลลอฮ์ยกย่องว่าเป็นอูลุลอัลบาบในตอนที่แล้วที่เราได้ให้พี่น้องได้ดูไปแล้วนั้นณตรงนี้อูลุลอัลบาบตรงนี้นั้น อูลุลอัลบาบตรงนี้นั้นเขาได้ขอดุอาให้อย่าให้ให้หัวใจได้มั่นคงอย่าให้หัวใจนั้นเบี่ยงเบนจากความจริงหลังจากที่เราได้รับความจริงเอาแล้วได้นำทางเราไปแล้วและตรงนี้นั้นก็เป็นเรื่องราวของผู้ที่เข้าใจอูลุลอัลบาบเช่นกันก็คือซูเราะห์สุดท้ายของอาลีอิมรอนตรงนี้ก็เป็นการขอคำขอดุอาเช่นกันของผู้ที่อัลลอฮ์เรียกเขาว่าผู้ที่เข้าใจนั้นเขาได้ขอดุอาให้อัลลอฮ์นั้นเอาออกซึ่งต้นตอของความชั่วร้ายนั่นก็คือเชื้อโรคที่อยู่ในหัวใจนั่นเองความสกปรกที่อยู่ในหัวใจนั่นเองแล้วณตรงนี้อายะที่สี่สิบเจ็ดตรงนี้อัลลอฮ์ก็เลยมาตอบคำถามเขาสิ่งในสิ่งที่เขาขอเขาขอให้เราเอาเชื้อโรคออกแล้วก็บอกว่าวิธีการกำจัดความชั่วเอาเชื้อโรคออกนั่นก็คือทำตามสิ่งที่นบีนำมานะทำตาม แล้วก็เงื่อนไขว่าทำตามด้วยความเชื่อว่านี่คือความจริงจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะกำจัดความชั่วของเราตรงนี้แล้วก็ปรับปรุงเรา เช่นนี้นั่นเอง แล้วทีนี้เมื่อเราเข้าใจเอาออกเอาออกคือเอาออกซึ่งความชั่วของเราไปแล้วเราก็เลยสามารถที่จะประมวลเรื่องราวจากเหล่านี้ได้แล้วเมื่อเราเข้าใจอันนี้แล้วเราเข้าใจเอาออกตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องราวณตรงนี้ก็คือว่าทุกคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ทุกบททดสอบเรื่องราวต่างๆของเราในดุนยานั้น ทั้งหมดทั้งมวลให้เราลงมาอยู่ในดุนยาเพื่อที่จะกำจัดความชั่วที่อยู่ในหัวใจของเราและลบล้างบาปของเราและปรับปรุงตัวเรานั่นเองเพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่เชื่อในคำสั่งใช้ของเราอาจจะด้วยความสงสัยนู่นนี่นั่นหรือผู้ที่เชื่อแต่นี่เชื่อแต่เขาก็ยังปฏิเสธแล้วเพราะว่าเชื่อแต่ปกปิดสิ่งสิ่งที่อยู่ในหัวใจนั้น เขาก็เลยปฏิเสธมาแต่จริงๆแล้วในหัวใจนั้นเชื่อนั้นอัลลอฮ์ก็เลยเรียกสองคนประเภทนี้ว่ากาฟิรูนคือผู้อักกตัญญูกูฟอร์กูฟอร์นั่นเองนี่คือเรื่องราวจากรากศัพท์ตรงนี้เพราะฉะนั้น แล้วเรื่องราวเหล่านี้นั้นมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ยินนั้น ไม่น้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์สั่งใช้ให้ยินนั้นมาก้มกราบอาดัมตรงนี้อย่างไรและคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ที่มาบอกให้ให้ให้ยินนั้นมาก้มกราบอาดัมนี้ก็เช่นกันเพราะอัลลอฮ์รู้ว่าในหัวใจของยินนั้นมันมีความอิจฉาแล้วก็มีเชื้อโรคที่สงสัยในเรื่องในอัลลอฮ์อยู่นั้นอัลลอฮ์ก็เลยออกคำสั่งเช่นนี้ ถ้าเกิดว่ายินนั้นเลือกที่จะน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะกำจัดความอิจฉาตรงนี้ แล้วก็ปรับปรุงให้ยินนั้นพัฒนาขึ้นไปมากกว่าเดิม ดีขึ้นมากกว่าเดิม แต่ยินนั้นมาเลือกเป็นไง เลือกที่จะไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ และเมื่อ เมื่อยินเลือกที่จะไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ และยินก็เลยเป็นยังไง เมื่อยินเลือกที่ยินก็เลยเมื่อไม่ไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ ความชั่วร้ายก็ยังอยู่ เชื้อโรคก็ยังอยู่ เมื่อไม่เชื่อฟังไม่ทำตามคำสั่งอัลลอฮ์ เชื้อโรคในหัวใจอิจฉาแรงปรารถนาตรงนี้ อิจฉาตรงนี้ของยินก็ยังอยู่ เมื่อเชื้อโรคไม่ได้รับการกำจัดไม่ได้รับยาเช่นนี้ เชื้อโรคมันก็จะยิ่งลุกลามแล้ว เพราะฉะนั้นยินนอกจากอิจฉาแล้วเมื่อไม่ทำตามอัลลอฮ์มันลุกลามด้วยการจากอิจฉากลายเป็นอิจฉาตาร้อนนั่นก็คือต้องการทำลายอาดัมนั่นเอง และมันก็ยิ่งลุกลามจนมาใส่ร้ายอัลลอฮ์โทษว่าเป็นเพราะอัลลอฮ์นู่นนี่นั่นนี่คืออาการของผู้ที่เชื้อโรคลุกลามนั้นจะโทษนู่นนี่นั่นตัวเองไม่เคยผิดโทษคนนั้นโทษคนนี้โทษทุกสิ่งอย่างนอกจากตัวเองนั่นเองเสมือนที่ยินนั้นใส่ร้ายอัลลอฮ์โทษอัลลอฮ์ว่าเป็นเพราะอัลลอฮ์แหละที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้อ่าฉันก็อย่างนั้นอย่างนี้ตัวเองไม่เคยผิดตัวเองดีทุกอย่างตลอดเวลานี่แหละเพราะฉะนั้นเชื้อโรคใดๆนั้นต้องมียากำจัดเช่นใดเพราะฉะนั้นเชื้อโรคในหัวใจทุกสิ่งอย่างนั้นก็ต้องได้รับยารักษาเช่นกันแล้วก็ไม่มียาใดๆในโลกใบนี้อีกแล้วที่สามารถที่จะกำจัดเชื้อโรคอันชั่วๆที่อยู่ในหัวใจของเราได้นอกจากอัลกุรอานนั่นเอง มาชาอัลลอฮ์ เสมือนที่อัลกุรอานเราได้กำจัดความมืดมิดกำจัดความชั่วในสมัยให้กับซอฮาบะห์ในสมัยท่านนบีไปแล้วกลายเป็นจนมนุษย์ในสมัยท่านนบีนั้นเป็นซอฮาบะห์เป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดทั้งด้านคุณธรรมและด้านความรู้ เป็นเป็นโมเดลให้กับโลกทั้งใบในวันนี้นั่นเองมาชาอัลลอฮ์นี่แหละเรื่องราวของความชั่วการกำจัดความชั่วในหัวใจนั่นเอง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และเราก็ได้เห็นภาพชัด ในเรื่องราวเหล่านี้แล้วในในวันนี้ที่มนุษย์ที่นี่คือเชื้อโรคที่ยินนั้นได้ปลูกฝังให้มนุษย์ให้กับมนุษย์เช่นกันนั่นก็คือแรงปรารถนาความชั่วความใคร่ใฝ่ต่ำในหัวใจ นี้และก็ความสงสัยนี่คือเชื้อโรคที่ยินมันก็ บ่มเพาะเชื้อโรคเหล่านี้ให้กับมนุษย์จนมาณวันนี้เชื้อโรค นี้ เรื่องราวของสิทธิมนุษยชนในวันนี้เรื่องราวของอารมณ์ใฝ่ต่ำนั้นมันกลายเป็นเรื่องที่สิทธิมนุษยชนนั้นก็คือการชูอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองที่ไม่มีขอบเขตนั่นเองเมื่ออารมณ์ใฝ่ต่ำไม่มีขอบเขตเช่นนี้ไม่มีไม่มีอะไรที่จะกำหนดว่าอะไรดีหรือไม่ดีเช่นนี้ความหายนะก็กำลังจะตามมาอันนี้คือความเห็นชัดมากว่า ถ้าอารมณ์ใฝ่ต่ำของเราไม่ได้รับการควบคุมแล้วนี่โลกมันจะมีแต่ความวุ่นวายและนี่ เหมือนดังณตอนนี้นั่นเอง มนุษย์ก็มึนงงว่าอะไรถูกอะไรไม่อะไรดีและอะไรไม่ดีนั่นเอง ถ้าณวันนี้นั้นแสงสว่างเดียวที่ที่สามารถที่จะกำจัดที่สามารถที่จะทำให้เราเห็นว่าอะไรถูกอะไรตรงนั้นไม่มีอีกแล้วนอกจากอัลกุรอานพี่น้องจ๋า อัลฮัมดุลิลลาห์ นี่แหละคือเรื่องราวทั้งหมดของการกำ กำจัดความชั่วของเรานั่นเอง และเราขออนุญาตเติมตรงนี้ <coughs> ให้กว่าให้ ให้พี่น้องได้เห็นตรงนี้นิดหนึ่งในเรื่องราวของอูลุลอัลบาบตรงนี้ ในเรื่องราวของอูลุลอัลบาบตรงนี้คือสิ่งที่อันนี้คืออายะสิบอายะสุดท้ายของอาลีอิมรอนที่อัลลอฮ์ได้ ได้ให้นบีของเรานั้นมาบอกทำเป็นแบบอย่างให้กับเราทุกครั้งที่นบีตื่นนอนในตอนเช้า เมื่อตอนที่นบีตื่นมาตะฮัจญุดนั้นนบีจะมองท้องฟ้าและก็นบีก็จะ รำลึกถึงอัลลอฮ์นี่คือเรื่องราวที่ของอุลุลอัลบาบตรงนี้ผู้ที่เขานั้นในทุกสภาวะการของเขาขณะยืนขณะนั่งเขาจะรำลึกถึงอัลลอฮ์และเขาก็ยาตะฟักการูและเขาก็จะใคร่ครวญหมายถึงใช้สมองคิดถึงอัลลอฮ์แล้วเมื่อการใช้สมองคิดถึงในทุกเรื่องราวเช่นนี้จะนำมาซึ่งหัวใจที่รู้สึกณตรงนี้พี่น้องไปดูอีกครั้งได้เรื่องราวตรงนี้นั้นก็คือ นี่แหละคือคือการตะดับโบสเรื่องราวของการตะดับโบสนั่นเองการตะดับโบสก็คือเรื่องราวการรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็ คิดในเรื่องราวของอัลลอฮ์ทุกสิ่งอย่างนั้นเมื่อเราใช้สมองคิด คิดในเรื่องราวของอัลลอฮ์ในทุกสิ่งอย่างที่เราเห็นนั้นจะทำให้หัวใจนั้นของเรานั้นได้รู้สึกในตามสิ่งที่เราคิดนี่แหละคือ ที่เราเรียกมันว่าตะดับโบสนั่นเองอัลฮัมดุลิลลาห์ และเราก็หวังว่าวันนี้พี่น้องคงจะเข้าใจในเรื่องราวการกำจัดความชั่วนี่แหละ สิ่งที่ทุกการงานของเราเริ่มต้นมาจากหัวใจของเรา ถ้าหัวใจเราเป็นเช่นไรทุกการงานที่ออกมามันก็จะเป็นไปตามหัวใจเช่นนั้น เพราะฉะนั้นถ้าแล้วก็ เชื้อโรคที่อยู่ในหัวใจนั้นมันไม่มันจะไม่สามารถถูกกำจัด ได้เลยถ้าไม่ใช่ด้วยการกำจัดด้วยอัลกุรอานจากฟากฟ้าที่บริสุทธิ์นั่นเองมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจในวันนี้ เราต้องขอจบวันนี้เพียงแค่นี้อัลฮัมดุลิลลาห์ด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุมะศ็อลลีวะซัลลัมอะลานบีนามุฮัมมัด